ดีค่ะชื่ออะไรคะ
ฮะ
ชื่อใบเตยค่ะ
ใบเตยใบเตยอายุเท่าไหร่คะ
อ่าใบเตย
ใบเตยยี่สิบค่ะ
ใบเตยยี่สิบ
ใบเตยอายุยี่สิบนะครับโอเค
อยู่ย่านไหนคะ
ใช่ค่ะแถวรังสิตค่ะ
อ๋อรังส
รังิสิต
ต
ค่ะ
ครับผมและใบเตยวันนี้มีปัญหาอะไรมาปรึกษาพี่ซอฟกับผม
เป็นปัญหาเรื่องงานค่ะแล้วมันลามมาเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
ใบเตยอายุยี่สิบทำงานแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นเหมือนในมหาลัยค่ะ
อ่างาน
อ๋องานกลุ่มโอเค
คือเราอ่ะเป็นคนที่ทำงานค่อนข้าง strict ค่ะก็คือแบบว่าเออถ้าถ้าทำไม่ดีก็คือเราด่าแต่เราด่าในเรื่องของงานแล้วเราเหมือนไปด่าเพื่อนคนนึงว่าเฮ้ยมึงทำงานห่วยมากเลยว่ะอย่างเงี้ยค่ะแบบด่าตรงๆอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนเขาก็ไม่พอใจแล้วขอโทษนะคะคือเพื่อนเขาออกแนวแบบว่าแว้นๆหน่อย
อันนี้เพื่อนผู้ชายผู้หญิง
กระเทยค่ะ
อ่าเพื่อนเป็นกระเทยอ่าเพื่อนเพื่
อ่า
<laughs> ใช
อนเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นสาวประเภทสองที่ที่ที่ทรงที่ทรงออกมาแนวแบบอ่าวีรบุรุษนักบิดนิดนึง
่ กันเลยใช่ใช่ แว้นใช่ใช่ค่ะตอนนั้นก็คือเขาเก็บเงียบเลยนะเขาก็โอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็เป็นหัวหน้างานเขาเราก็ด่าเขาอะไรอย่างงี้พอเขาเป็นหัวหน้างานเราก็บอกเขาตรงๆว่าเอ้ยทำงานอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเหมือนแบบว่าวันนั้นคือกำลังเดินเดินกลับห้องกาแฟเลยก็แบบกินข้าวกำลังจะกลับไปนอน
อ่า อ่า
เขาขับรถมาเลยเขาเรียกอีใบเตยแล้วเขาก็แบบลงมาเอาเพื่อนมาอีกประมาณห้าคนแบบว่าปึ๊บมาแล้วก็แบบไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบเรานึกว่ามันจบไปแล้วตอนนั้นเลยเขาบอ
อืม
อ่า
กว่า มึงจะพูดถึงกูทำไมมึงพูดถึงกูทำไมแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนตอนแรกเขาจะเอาคนมาตบแต่พอดีว่าแฟนเราตัวใหญ่เขาเลยแบบไม่เข้าใกล้เราอะไรอย่างงี้
อ่า
คือเราติเขาแค่เรื่องการทำงานใช่ไหมคะแต่เขาก็แบบเหมือนพูดพูดกับเราแบบว่าเออรู้ตัวป่ะเนี่ยใบเตยว่ามึงไม่มีคนเอาแล้วนะเขาบอกเพื่อนไม่เอามึงเลยนะอ้าวเราก็แบบพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ค่ะแล้วก็แบบ
อ่ายืมจมูกคนอื่นหายใจเพื่อให้เรารู้สึกผิดอ่าโอเคต่อฮะ
ใช่ใช่แล้วก็เหมือนแบบว่าพอเขาไปเสร็จเราก็รู้สึกว่าเออเออโอเคเราขอโทษแล้วไงต่ออะไรอย่างนี้แล้วมันก็บอกเออกลับกลับไปพอตอนที่กลับไปคนนึงมันก็แบบเหมือนคุยกับเราอะรู้ตัวบ้างไหมว่าใบเตยไปเอากับใครบ้างเลือกแฟนได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบฮะมันเกี่ยวอะไร
อืม อืม
มาใส่ไฟอย่างเงี้ยเหรอใส่ไฟเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือใช่คือเขาต้องการให้หนูกับแฟนแบบทะเลาะกันให้หนูแบบไม่มีใครแต่หนูก็แบบอะไรก่อนก็แค่ว่าว่าเธอทำงานไม่เป็นแล้วมันก็เธอเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่
อ๋อ อ่า
อืมโอเค
อ่า
ถามได้ไหมคะว่าใบเตยกับกลุ่มเพื่อนนี้นี่คือแบบเป็นกลุ่มเพื่อนที่ทำงานด้วยกันบ่อยๆหรือว่าบังเอิญเจอกันแค่คลาสเดียววิชาเดียวโปรเจกต์เดียวแล้วก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นคะ
เป็นกลุ่มเด็กทำงานดีกว่าค่ะเหมือนแบบว่ามันจะเป็นกลุ่มแบบเราก็จะวนๆมาเจอกันอยู่ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อเหมือนเป็นแบบ งานคณะอะไรอย่างนี้ที่ไม่ใช่เป็นวิชาที่จับกลุ่มอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
ประมาณ
อืม
แสดงว่ารู้จักกันมาก่อนบ้างเพราะว่างานคณะมันก็หลายส่วนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นั้นเรา
อืม
ใช่ค่ะก็คือรู้จักกันอยู่แล้วแล้วตอนแรกเราก็แบบไม่ได้อะไรกับเขาเพราะว่าเราถือว่าเราทำงานกันคนละ process ถ้าเราจะด่าเขาก็จะด่าเขาแค่แบบว่าเออเขาทำงานไม่ได้แค่นั้นเฉย
อืมเราถามโดยละเอียดได้ไหมคะว่าเนื้องานที่เราเรารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้มันคืออะไรเอ่ย
อืม
ก็เหมือนเป็นประสานงานนะคะอย่างอย่างแฟนเราเหมือนโดนเรียกไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็แบบเป็นใช้เสียงของคนอื่นแทนแล้วไม่มาบอกว่าเออไม่ต้องมาอัด เอ็ม วี แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาไม่ได้บอกคือกลายเป็นว่าแฟนหนูได้ฟังเสียงของตัวเองแล้วก็เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เสียงเรานี่หว่าเราต้องไปทักถามเขาเองอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าเอ้ยมึงไม่โปรอ่ะ
อืม
อ๋อ get ละคือ scope ให้ให้ให้ง่ายฮะคือเหมือนว่า เขาอะดีลงานเรามาประสานงานเรามาบอกอย่างหนึ่งแต่พอผลงานออกมาเอ้าไม่ได้เป็นตามที่คุยกันไว้ประมาณนั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วคือแบบ
อืม
ก็แบบว่าเอ้ยทำไมไม่บอกกันก่อน
ว่าแฟนก็คือแบบไปลงเสียงเรียบร้อยแล้วแต่ว่าของจริงคือไม่ได้เอาไปใช้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือคือเคลียร์คิวไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยอัดวันไหนคือเคลียร์ทั้งๆที่แบบว่ามีงานทับอยู่แล้วแต่ก็แบบเคลียร์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโดนเทคิวก่อนไม่ได้แบบว่าทำงานเสร็จแล้วเขาเอางานเราไปเทอีกทีนึงไม่ใช่ใช่ไหมคะคือโดนเท
อืม โดนเทคิวด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ก่อนอ๋อโอเค
คือ คือมันจะเป็นแบบว่าอัดเสียงก่อนแล้วค่อยอัดภาพอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบพออัดเสียงเสร็จปุ๊บอ่ะยังไม่ทันอัดภาพเลยอ่ะโดนเทภาพแล้ว
เข้าใจ
อ๋อคืออัดเสียง
อย่าง
อัดแล้วด้วยใช่
แล้ว
ใช่
ไหม
แล้ว
อ่
โอเค
ตรงนี้ก็คือเป็นงานฟรีถูกไหมว่างานมหาลัยเนาะ
า
ใช่ใช่งานมหาลัยไม่มี
คือไม่ได้มีค่า
ใช่ใช่งาน
ตังค์อยู่แล้ว
โอเค get
ฟรีค่ะงานฟรี
ครับ
แสดงว่าสิ่งที่ใบเตยรู้สึกคือรู้สึกเจ็บใจมากกว่าว่าเฮ้ยทำไมมีการเปลี่ยนแปลงเราไม่บอก
คือถามว่ารู้สึกเจ็บใจไหมมันมันไม่เจ็บใจมันแค่งง
ประเด็นที่เราลมเสียคือหนึ่งคือเราทะเลาะกับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นสาวประเภทสองว่าเขาทำงานไม่ดีเนื่องจากเขาเขามาดีลกับแฟนเราแล้วสุดท้ายไม่เป็นไปตามดีลคือเขาไม่แฟนเราอุตส่าห์อัดเสียงให้แล้วแล้วเขาไม่ได้ใช้นั่นคือเคสหนึ่ง่ถูกไหมและอีกเคสหนึ่งคือเราโกรธเพื่อนอีกคนหนึ่งในกลุ่มไอ้สาวประเภทสองนี่แหละที่เราบอกแฟนเราว่าใบเตยเป็นคนไม่ดีอะไรนู่นนี่นั่นถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช ค่ะ ใช่เขาคือแบบแก๊งเดียวกันเลยคือแบบว่าเหมือนพอเราด่าเขาไปใช่ไหมแล้วเขาก็แบบว่าเอาเพื่อนพวกนั้นอะมาเพื่อที่จะด่าเราแล้วก็ไปเรื่องอื่นเลย
อืมเรื่องนี้เกิดขึ้นนานหรือยังคะเนี่ยแบบ
ก็คือแบบจุด
อืม
ว่ามันเอฟเฟกต์กับชีวิตส่วนตัวเราเยอะไหม
ๆประมาณ สัปดาห์สองสัปดาห์ค่ะ
โอ้ยสดสดร้อนๆอยู
อ๋อโอ่เคเอาเป็นว่าใบเตยมีปัญหากลุ่มกลุ่มนี้
ใช่ใช่ตอนนี้เป็นปัญหากับกลุ่มนี้แหละ
กลุ่มนี้และกลุ่มนี้กลุ่มนี้คือไอ้เพื่อนที่เขาพามาหาเราวันนั้นที่มาอยู่กับเราเนี่ยในเคสเนี่ยเขาทำงานกับเราปะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมก็เท่ากับว่าเราไม่ได้มีปัญหาแค่คนคนเดียวละเรามีปัญหากับห้าคน
อืม
เหมือนพอเห็นเราก็จะแบบปิปากก็จะแบบสะบัดผมใส่มีงานอะไรก็จะแบบว่าแซะ
ว่าสรุปประเด็นแบบประเด็นคือเรามีปัญหากับเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ทำงานด้วยกันและทำงานกันไม่ลงรอยแล้วเกิดปากเสียงกันขึ้นและไอ้
ใช่
อืม
ฝั่งนู้นเนี่ยขึ้นเคืองเคืองนอกเกมจะมาเคลียร์กับเราหลัง
อืม
ใช่ใช่
ไมค์
อืม
อ่าแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ถูกการเคลียร์โดยสมบูรณ์
แล้วตอนนี้ก็คือยังมีแนวโน้มที่ยังต้องทำงานกันต่อไปอีกถูกไหมคะตอนนี้ปีอะไรนะยี่สิบน่าจะปีสองปี
ใช่ค่ะ สามค่ะ
ที่สาม
สามก็คือยังต้องอยู่ปีสามปีสี่ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะคือ
โอเคคำถามคือว่าจะจัดการจะรับมือยังไงดีถ้าเกิดเรามีปัญหากับ
ใช่พี่ซอฟในฐานะที่พี่
ใช่
เพื่อน
ซอฟเคยเป็นประธานนักเรียนฮะ
ค่ะ
เรามองว่าเรื่องการสื่อสารของคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
เราคิดว่าจุดเริ่มต้นทั้งหมดอ่ะอันนี้เราเป็นกลางเลยนะเรามองว่าอาจจะ
อืม
ค่ะ
มาเริ่มจากการที่ตอนใบเตยอะจริงจังเรื่องงานซึ่งเราอะรู้สึก
อืม
support นะเรา love มากกับคนที่แบบให้ความจริงใจกับงานจริงจังกับการเพราะเราอยากมีความตั้งใจให้งานออกมาดีถูกไหมคะ
อืม ครับ
แต่ว่าแบบพอเราต้องทำงานกับคนหมู่มากเนาะบางทีเรื่องภาษาเป็นอะไรที่แบบ
ค่ะ
sensitive มากเลยอะ
อืมตอนที่ใบเตยด่าเขาว่าเขาทำงานไม่ดีใบใบเตยบอกเขาด้วยวิธีอะไรอะ
คือด้วยความที่แบบว่างานตรงเนี้ยหนูไม่ได้เข้าไปทำเพราะมันเป็นงานของเขาอะค่ะหนูก็แบบว่าไม่ได้ไปบอกเขาตรงๆอาจจะผิดที่เราด้วยแหละคือเขาอะคุยกับแชทกับแฟนเราแล้วเราก็แบบเออแคปแล้วก็แบบว่าเออแก้ตัวอย่างนี้ไม่ดีเลยนะเราก็ลงในไอจีที่เป็น close friend ของเราว่าแบบว่าเอ้ย
อืม
อ
อันนี้ยาวมากเลยมันแค่คำขอโทษแล้วมันคือคำแก้ตัวอะไรอย่างนี้แต่หนูก็คือแบบว่าปิดเขาทุกอย่างเลยนะแบบทุกคนก็คือใน
ืมเก็ตละ
close friend ก็คือไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครแต่เขาอะมารู้ใน
อืม
close friend หนูได้ไงก่อน
พี่จะพูดในมุมมองของคนอายุกำลังจะยี่สิบเจ็ด
อ่า โอเค
นะคะว่าพี่เข้าใจแหละด้วยความเป็นวัยรุ่นและด้วยด้วยความอารมณ์ร้อนหรือความที่เรารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างไม่แฟร์กับชีวิตเราพี่เข้าใจแต่พี่ว่าจากสถานการณ์นี้เนี่ยค่อนข้างเชื่อเลยว่าใบเตยจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิ่ตและโลกโซเชียลกับการใช้ภาษาด้วยอย่างแรกเลยพี่ว่าไม่แปลกที่เขาโกรธพี่พูด
ค่ะ ใช อืม
อืม
ตรงๆ
ใช่
ใช่
ถ้าเป็นพี่พี่ก็โกรธเพราะว่าการทำงานในชีวิตการทำงานจริงๆอะค่ะคนเราทุกคนล้วนต้องการการให้เกียรติกัน
ใช่
อืม
ในฐานะของคนทำงานเนาะ
ค่ะ
ครับ
พี่ว่าตรงเนี้ยใบเตยผิดหนึ่งจุดจริง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะเพราะว่าใบเตยแบบว่าไปแสดงออกทางอารมณ์ที่ไม่ใช่มันนอกเหนือจากนั้น
ใช่ น่าจะ
อืม
พี่มองว่าตอนนี้เรากลับไปแก้อะไรไม่ได้แต่อยู่ที่ว่าในอนาคตเราจะทำยังไงได้บ้างมากกว่า
อืม อืม
ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าแบบใบเตยได้คุยกับเขาดีๆหรือยัง
ขอโทษแล้วค่ะคือขอขอโทษตอนนั้นเลยเพราะเราอะไม่ได้กลัวคืออะเราไม่ได้กลัวตรงตรงนั้นแต่เราก็แบบว่าเออขอโทษนะที่แบบว่าเออใส่ไปใน
อ่า
close friend อะไรอย่างงี้เออขอโทษทีดีตอนนั้นเราก็หัวร้อน
เขาว่าไง
หนูพูดแบบนี้
เขาก็ร้อนใช่ไหม
เขาก็ เขาก็แบบปล่อยปล่อยไปเตยขึ้นไปกินข้าวเหอะอย่างเงี้ยค่ะ
พี่อยากจะแชร์ในมุมมองแบบว่าบางทีคนเราอ่ะเขาอยากได้คำขอโทษที่จริงใจเนาะถ้าเรารู้สึกผิดจริงๆบางทีแบบเขาลงทุน
อืม
ค่ะ
ขับรถมาหาเราแล้วนะพี่ว่าแค่คำขอโทษเขาอาจจะยังรู้สึกไม่พอก็ได้นะตอนแรกเขาผิดจริงที่เขาเทเรื่องงานนะแต่พอกลายเป็น
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
ว่าการที่เรารับมือแบบนี้ค่ะมันเลยทำให้กลายเราอ่ะกลายเป็นคนผิดมากกว่าเพราะว่าเราอ่ะเอาเรื่องส่วนตัวไปคุยด้านนอกเนาะ
อืม อืมใช่ใช่ไม่ควร
ใช่แต่หนูสงสัยอย่างหนึ่งคือเขาอะเป็นคนที่แบบผู้ติดตามก็เยอะพอสมควรแล้วเขาแบบลงแบบแท็กเราหน้าไอจีเลยว่าแบบว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พูดตรงเลยนะให้พูดตรงเลยนะสิ่งที่เตยทำงานคืองานเราผิดมากที่เราแคปเรื่องงานไปลง Instagram ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเขาไม่รู้ว่าเราพิมพ์อะไรลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคือข้อเสียของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ค่ะ
อืม
สองคืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นใน ไลน์ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอะไรก็ตามตราบเท่าที่เราโพสต์ลงไปใน close friend มันไม่ได้หมายความว่าเราโอเคอะนึกออกปะสิ่งยังไงก็ตาม close friend สมมติเรามีสิบคนสิบคนนั้นมันเห็นแล้ว
ค่ะ
มันก็เหมือนประจาน
อืม
ค่ะ
เขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะพี่ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ผิดนะแต่เขาก็ไม่แปลกที่เขาจะหัวร้อน
อืม
อืม
ที่เขาจะร้อนมากโพ่งพ่างมาหาเราเพื่อที่จะมาด่าเราว่าทำไมมึงทำแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่ใบเตยบอกว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเขามี
ใช่
reputation เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็ต้องรักษาชื่อเสียงเขาเป็นเรื่องปกติ
อืม
สิ่งที่เราทำอ่ะมันทำถูกต้องมันทำให้เขา
มันกำลังทำให้เขาทนเข้าใจผิด
อืม
ถูกมองนั่นไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการให้เราโพสต์ไปอย่างนั้นน่ะเราโพสต์แค่ว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่การแก้ปัญหาคือเป็นการแก้ตัวซะมากกว่านู่นนี่นั่นเราโพสต์แค่เท่านี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นมายังไงถูกไหม
อืม
พี่ไม่ได้โทษฝั่งนู้นเลยตอนนี้พี่กำลังโทษเราว่าสิ่งที่เราเริ่มเราผิดเองเพราะฉะนั้นเราเป็นคนก่อเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วการขอโทษเราพี่ก็ไม่รู้ว่าเราไปขอโทษในรูปแบบแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
แต่จากที่พี่ฟังที่เราใบเตยพูดมาใบเตยแอบจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ผิดเลยซึ่งในมุมพี่พี่รู้สึกว่าเราต้องรู้สึกว่าเราผิดก่อน
ก็มีค่ะ ค่ะ
ถ้าเราโดนเขาตบหรืออะไรก็ตามมาถ้าเกิดไปแจ้งความเขาสามารถพูดได้ว่าเราทำแบบนี้ใส่ตำรวจไม่ไม่ตำรวจไม่ให้เรื่องตำรวจไม่รับแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยถือว่าบันดาลโทสะเพราะฉะนั้นน่ะใบเตยสิ่งที่เราทำเราผิดผิดขอโทษเราผิดโดยการที่ว่าเราไปโพสต์ลงโซเชียลเราลองขอโทษลงโซเชียลเด็ก
เราทำก่อน ค่ะ อืม ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือขอโทษต่อหน้าหนึ่งแล้วก็ขอโทษในโซเชียลแล้วค่ะ
อ๋อ
อ่า
โอเค งั้นงั้นพี่ก็เราจะบอกสิ่งที่พี่จะบอกต่อไปยกตัวอย่างเช่นสมมติพี่บอกให้ซอฟหยิบถ้วยถ้วยนี้มาให้พี่หน่อยแล้วซอฟไม่หยิบให้พี่อ่ะไม่ได้แปลว่าซอฟผิดนะ
อืม
นึกออกไหมมันก็เหมือนกันที่เราขอโทษเขาไปแล้วอ่ะแล้วเขาไม่หายโกรธ
ค่ะ แต่เขาไม่รับใช่ไหม
ไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะ
ค่ะ
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้สิ่งที่เราทำมาเราจะได้เราได้บทเรียนแล้วว่าเราไม่ควรทำแบบนี้กับใครอีก
อืม ค่ะ
เราเห็นด้วยกับที่โฟลพูดเลยแหละ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นน่ะ ถ้าเราไม่ไม่พลาดอะไรไป เรารู้สึกว่างานตรงนี้ไม่ใช่งานในส่วนของเราตั้งแต่แรกด้วย เพราะเหมือนเราอะเดือดร้อนแทนแฟนเราทั้งที่จริงๆแฟนเราอะควรจะเป็นคนรู้สึกมากกว่าเรา
อืม ใช่อืม
เหมือนเราไปเอางานแผนกอื่นมา แล้วเราก็มาพูดกับเขาในที่สาธารณะของเราอะไรเงี้ยมันเลยยิ่งแบบไปกัน
อืม
ค่ะ
ใหญ่ ถ้าสมมุติมันมีเหตุการณ์อะไรคล้ายๆแบบนี้อีก เราควรจะให้เกียรติกับคนที่เขามีความรับผิดชอบโดยตรง โอเค เรารู้สึกได้ แต่เราอย่าเพิ่งแสดงออกแทนเจ้าของเรื่อง
อืมใช่แต่อย่างแรกคือเราต้องรู้สึกผิดก่อนโอเคนะใบเตยนะ
ค่ะ หนูกำลังเอาค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับใบเตยครับ
เอาละค่ะ ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง COOLKIDS Thailand นะคะ แขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใคร อย่าลืมติดตามชมได้ในรายการ Meet COOLKIDS ทุกวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ